สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้กลับกันมาอีกครั้งกับช่วง Talk ตูนกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาในประเด็นสุดร้อนแรงนะฮะ ที่เป็นอยู่กันช่วงนี้นะครับ ถ้าใครจำกันได้นะครับ ผมเคยรีวิวนะฮะ เว็บตูนเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ามุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับ หรือถ้าเกิดในเว็บตูนมันจะใช้ชื่อว่าชะตาวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็เคยบอกไปนะครับ ก็จะมีแบบลีมินโฮนะฮะ จีซูนำแสดงใน เรื่องเรื่องนี้นะฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบซีรีส์นะฮะ แต่ว่า ปรากฏว่ามันออกมาในรูปแบบของภาพยนตร์ซีนีมาในโรงภาพยนตร์นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาที่มันยาวขนาดนั้นน่ะจะมายัดอยู่ใน มูวี่เรื่องหนึ่งภาคเดียวได้หรือไม่นะฮะ มันอาจจะมีการลดทอนหรือว่าตัดบางส่วนบางตอนไปหรือเปล่า อันเนี้ยไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ด้วยตัวอย่างที่มันออกมา เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ยทำให้ เพื่อนๆแฟนๆเรื่องนี้นะฮะ รู้สึก หัวร้อนกันขึ้นมาเชียวนะฮะ ผมเองก็เป็นเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่า อีกแล้วเหรอวะนะฮะ ที่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเล่ากันก่อนนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากดูอย่างละเอียดที่ผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะฮะ ก็ นี่นะครับ ขึ้นตัว ไอ ให้ตรงด้านขวามุมบนนะครับ กดเข้าไปย้อนดูคลิปนั้นกันก่อนได้ แต่ว่า ในคลิปคลิปนี้ผมก็จะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้คนที่ไม่ได้ไปดูคลิปนั้นฟังนะฮะ ให้เข้าใจโดยง่ายนะครับ แต่ถ้าอยากฟังละเอียดก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะครับ ก็เรื่องของเรื่องมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอ่านแต่นิยายที่มีไม่กี่คนอ่านนะครับ นิยายเรื่องนี้ ก็เป็นที่ชื่นชอบของพระเอกเป็นอย่างมาก พระเอกเนี่ยอ่านจนทะลุปลุกโปร่งไปหมดนะครับ ซึ่ง background เบื้องลึกเบื้องหลังที่พระเอกมันกลายเป็นคนโดดเดี่ยวอ่านหนังสือเนี่ยมันก็จะมีภูมิหลังอีก ซึ่ง ถ้าใครอยากรู้ต้องไปอ่านเว็บตูนดูนะครับ ก็จะทราบถึงเหตุการณ์ ที่เป็นไปเป็นมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีเนี้ยอยู่ๆวันหนึ่งในระหว่างนั่งกลับบ้านทางรถไฟอยู่ดีๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงประกาศ ซึ่งเหมือนกับในนิยายนะครับ ทำให้ทราบได้ว่าเขาเนี่ยหลุดไปในนิยายแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ก็จะต้องทำภารกิจบางอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ แล้วใครที่จะรู้เรื่องนี้ไปมากกว่าเขาก็ไม่มีแล้วไงนะฮะ เพราะว่าเขาเนี่ย ได้อ่านมา จนทะลุปรุโปร่งแล้วนะครับ เรื่องราวนี้มันก็จะคล้ายๆกับ โลกแฟนตาซีนะครับ ที่มีกลุ่มดาว กลุ่มดาวก็คือแบบเป็นพวก วีรชน ต่างๆนะครับ คนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่เป็นตำนานนะครับ มีเรื่องเล่าที่มันแบบ เวอร์วังอลังการนะครับ ยิ่งใครมีเรื่องเล่าที่ ทรงคุณค่ามากเท่าไหร่ก็จะมีพลังแบบ มากมายมหาศาล มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็คือกลุ่มดาวพวกนี้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็จะเป็นอ่า อย่างเช่นกวนอูอย่างนี้อ่ะสมมตินะฮะ ก็คือกลุ่มดาวกวนอูอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ จะเหมือนกับดูรายการการผจญภัยของตัวพวกพระเอกนะครับ พวกพระเอกก็เหมือนกับคนที่อยู่ใน YouTube ทำภารกิจลับที่เขากำหนดให้นะครับ แล้วพวกกลุ่มดาวเนี่ยก็เป็นคนดูคอยที่จะเปย์ให้นะครับ เหมือนส่งหัวใจ ส่งกุหลาบ ส่งรถใน TikTok อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่งบัฟให้นั่นแหละนะฮะ คือถูกใจตัวละครนี้ก็ส่งเงินให้นะครับ ส่งเหรียญให้ ส่งพลังให้ ส่งไอเทมให้ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีกลุ่มดาวสังกัดอยู่ก็จะสามารถเรียกใช้สแตนเหมือนโจโจ้ มาต่อสู้ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ ถ้าอธิบายให้ง่ายๆเข้าใจนะครับ ถ้าใครอ่านการ์ตูนดูการ์ตูนก็น่าจะทราบ ว่าโจโจ้เป็นเรื่องราวประมาณไหนนะฮะ และสแตนคืออะไรนะ ประมาณนั้นแหละ ก็คือเหมือนยืมพลังแห่งดวงดาวมาใช้ต่อสู้กันนะครับ ตามบทละครที่โทเกบีหรือว่าพูด ที่เป็นโทเกบีเนี่ยเป็นคนกำหนดนะครับ หรือว่าเป็นคนดำเนินรายการนะครับ ยิ่งช่องทางไหนที่เขาเรียกเรตติ้งได้มากขึ้น โทเกบีก็จะมีพลังอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นเหนือเพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวละครที่ว่าเนี่ยคือมันไม่ได้สมัครใจยินยอมที่จะเข้าไป เพื่อเล่นเกมเอาชีวิตรอดนะฮะ แต่มันโดนบังคับนะฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาชีวิตรอดแล้วพระเอกเนี่ยมันอ่าน นิยายเรื่องนี้นะฮะ มากๆนะครับ แล้วมันก็รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง ทีเนี้ยหลังจากที่ตัวอย่างออกนะครับ ตัวจีซู แบล็คพิ้งค์นะฮะ พี่สาวสุดสวยของเราเนี่ย ก็ได้รับบทเป็นจีฮเยนะฮะ จีฮเยในเรื่องเว็บตูนเนี่ย เขาก็จะมีสแตนเป็นเหมือนแบบ ทหารเรือทหารต่างๆนะครับ ในสมัยแบบเกาหลีโบราณนะฮะ เป็นกองพันเรือที่ใช้ดาบเป็นอาวุธหลักนะครับ แล้วก็ตัวจีฮเยเองเนี่ยก็ต้องใช้ดาบเป็นอาวุธหลักเช่นเดียวกันนะครับ ในการเรียกสแตน ทหารเรือออกมาใช้นะฮะ คือในเรื่องนี้จะไม่มีใครที่ใช้อย่างอื่นเลยนอกจากดาบกับเวทมนต์แฟนตาซีที่เขามีให้ในเรื่องนี้นะฮะ เพียงแต่ว่าตัวอย่างที่มันออกมาเนี่ย จีซูถือ sniper <laughs> คือพอถือ sniper ปุ๊บ เฮ้ย เรื่องราวมันก็ผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวไปอย่างที่ไม่ควรจะเป็นนะครับ เฮ้ย จีฮเยมันใช้ดาบนะ ตัวละครหลักตัวเนี้ย มันมีอาวุธคือดาบ แล้วมันก็ใช้ดาบมาตลอดทั้งเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือว่าเว็บตูนเองก็ตามนะฮะ ไปไปมามาตัวอย่างเสือกมี sniper เฉยนะฮะ หรือว่าจีซูจะบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ใช้ดาบเชยไปแล้ว ก็เลยจะใช้ sniper ส่องแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยรู้สึกรับกันไม่ค่อยได้นะครับ ว่ามาทำผู้ยี่ผู้ยำตัวละครของเขาจนเสียหายแบบนี้นะครับ ผู้กำกับทำอะไรลงไป ทำไมไม่ใช้ดาบ ทำไมใช้ปืน แถมเป็นปืน sniper ซะอย่างนั้นนะฮะ จนแบบมีกระแสแบบไม่โอเคทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือประเทศอื่นๆที่เป็นแฟนคลับเรื่องนี้ต่างแบบหัวร้อนนะฮะ หรือว่าบ่นกันอุบเยอะแยะไปหมดนะครับ ถ้าไปดูใน YouTube เนี่ย ไม่ ไม่ใช่แค่ช่องผมนะ ก็จะมีช่องคนอื่น ทั้งใน YouTube ใน TikTok เนี่ย คือแบบบ่นกันระนาวนะฮะ ว่าตัวละครมันใช้ดาบและเองเอาปืนมาใช้ มันใช่เหรอนะฮะ ก็ได้มีการมาประกาศว่า เออเนี่ย ที่ทุกคนกังวลกันนะไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ เพราะว่าฉันเนี่ยได้คุยกับคนเขียนเรื่องราวเรื่องนี้แล้ว แล้วเขาก็อนุญาตแล้วนะฮะ แต่มันก็คงจะไม่จบลงง่ายๆนะครับ ถึงแม้เขาบอกเนี่ย คือเขาบอกว่าได้อนุญาตให้แต่งเรื่องตามที่ผู้กำกับกำหนดนะฮะ ได้เลย โดยการไปคุยกับเจ้าของผลงานแล้วเนี่ย แต่ว่าการที่ผู้กำกับเนี่ยเอาตัวละครที่ใช้ดาบมาใช้ปืนเนี่ย มันทำให้สมดุลมันเสียนะครับ แล้วก็เหมือนไม่เคารพตัวละครต้นฉบับที่เกิดขึ้นในนิยายหรือว่าเว็บตูนเรื่องนี้เลยนะฮะ ถึงแม้ปากจะบอกว่าขออนุญาตผู้กำกับแล้วก็เถอะ ผมก็ไม่ทราบว่าขอในที่นี้ก็คือขอผมมาทำเป็นหนังนะ แล้วผมจะไปทำบทยังไงก็ได้ แล้วไม่ได้บอกเขาหรือเปล่า หรือบอกเขาว่ามีการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้บอกเขาว่าจะใช้ปืนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราจดจำกันได้นะครับ มันจะมีเว็บตูนหลายเรื่องเลยที่ทำออกมาแล้ว ได้น่าผิดหวังมากๆนะครับ ในเมื่อพอทำเป็น live action คนแสดงแล้ว มันเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ อย่างเรื่องที่ ผมจะยกตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ อย่างเช่นเรื่องอ่า Sweet Home นะครับ ในเว็บตูนเนี่ยทำอย่างดีเลยนะครับ อย่างเยี่ยมนะฮะ แต่อยู่ๆก็ไปเปลี่ยนบทบาท เปลี่ยนบทตัวละคร ยำเละเทะนะฮะ แล้วก็เขียนภาคสองออกมานะครับ คนที่ไม่ได้อ่านนิยาย หรือว่าดูเว็บตูนเนี่ย เขาก็อาจจะบอกว่า เออ โอเค มันก็สนุกดีนี่นา แต่สำหรับคนที่ตามเว็บตูนนะครับ หรือว่า อ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ารับไม่ได้ แน่นอนนะครับ เพราะมันเปลี่ยนเยอะเกินไปนะ มันไม่ได้เปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเข้าใจว่าลักษณะการทำงานในภาพยนตร์ที่มีเวลาจำกัด ซีรีส์เอ่ยต่างๆเอ่ย มันมีการดัดแปลง มันดัดแปลงได้นะครับ แต่ถ้าคุณดัดแปลง แล้วมันเป็นคนละเรื่องนะฮะ หรือบทมันพลิกไปเป็นคนละบทแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือว่า เก้าสิบ องศาเนี่ย มันก็จะต้องทำให้แฟนๆเนี่ยบ่นแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่าพอผมเจอ Sweet Home ไปนะ Sweet Home เป็นการ์ตูนที่ดี ของคนเขียนคนนี้ที่ผมชอบมากๆนะฮะ ไปปุ้ยยี่ปุ้ยยำซะเละเทะไปหมดนะครับ จนผมไม่กล้าดูภาคสองอีกเลยนะฮะ เพราะว่าแค่ภาคหนึ่งผมก็รู้สึกรับไม่ได้แล้วนะครับ หรืออย่างอ่าความลับของนางฟ้านะครับ พี่แกเล่นแบบกำกับนิสัยตัวละครเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ คือตัวละครอาจจะเป็นแบบว่าเออสาวไร้เดียงสา มีความสุข นุ่มนิ่มอะไรแบบนี้นะฮะ สมมุตินะฮะ แต่พี่แกไปเปลี่ยนเป็นแบบ โอ้นางเอกกลายเป็นแบบว่าฉันมั่นใจ ฉันเป็นคนมั่นนะ ฉันจะฟาดเรียบทุกคนนะฮะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นคนละเรื่องกับตัวละครที่ควรจะเป็นถูกไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนกันยกตัวอย่างให้ฟัง เหมือนกับการที่ตัวละครจีฮเยหรือว่าตัวละครที่จีซูแสดงเนี่ยเขา เปลี่ยนจากการใช้ดาบไปใช้ปืนนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่า เป็นการที่ไม่เคารพต้นฉบับอย่างยิ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับอนุญาตแล้วก็ตาม แต่การอนุญาตนั้นมันไม่ใช่การอนุญาตที่จะให้ไปปุ้ยยี่ปุ้ยยำยังไงก็ได้นะฮะ เปลี่ยนนิสัยตัวละคร เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนอะไรจนแบบเละเทะไปหมดนะฮะ ไม่เหลือเขาเดิม เลยนะครับ ต่างกับ One Piece ที่ผมเคย อธิบายหรือว่าเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้นะฮะ ที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงใน Netflix เนี่ย อันเนี้ยคืออาจารย์โอดะเนี่ยเป็นคนกำหนดคนกำกับ คอยดูแลทุกขั้นทุกตอนมันเลยออกมาค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆที่ ทำขึ้นมานะครับ มันก็เลยทำให้คนที่อ่านเว็บตูนอย่างผมเนี่ยรู้สึกผิดหวังเป็นธรรมดา ไม่ใช่แค่ผมหรอกก็น่าจะเป็นคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็หวังว่าหลังจากตัวอย่างไม่กี่วิเนี้ย ถ้ามันมี teaser ตัวที่สองปล่อยออกมา แล้วไม่มีอะไรให้มัน ค้านสายตารู้รู้ว่ารู้สึกขัดความรู้สึก ขึ้นมาอีกเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ก็คงจะไปรอดนะฮะ แต่ถ้า มันเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ยังมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากนี้อีก ผมว่าอนาคตเรื่องนี้ แย่แน่นอนนะครับ ถึงแม้จะมีนักแสดงนำอย่าง ลีมินโฮนะครับ หรือว่าพระเอกเอ่อเรื่องกยองซอง นะครับ หรือว่าตัวจีซูมาแสดงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะ ทำให้คนที่เขาเป็นแฟนที่รักเรื่องนี้ เข้าไปดูได้นะครับ เนื่องจากเขารู้สึกว่าโดนทรยศหักหลังจากผู้กำกับที่ไม่เคารพตัวละครเอาเสียเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ย เคยไปดูเรื่องไหนแล้วรู้สึกแบบ อย่างผมที่ผมบอกไปหรือเปล่านะฮะ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเนื้อเรื่องซะจน รับไม่ได้นะฮะ อะไรประมาณนั้นเลยนะ ผมไม่ได้เกลียดการดัดแปลงนะฮะ แน่นอนว่าเวลาดัดแปลง มัน ก็มีทั้งดีและเสียนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหมือนต้นฉบับมากเกินไปเลย โดยที่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะฮะ อันนี้ผมเข้าใจว่า มันก็อาจจะทำให้อรรถรสที่มีอาจจะสูญเสียไปเล็กน้อยสำหรับคนที่เคยอ่านต้นฉบับมาแล้ว แล้วรู้สึกว่า ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างนะครับ หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากที่ ไม่แตกต่างแล้วเนี่ย บางครั้งบางหนน่ะด้วยเวลาที่จำกัดงบประมาณที่จำกัด และสถานที่อุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ได้เอื้ออำนวยอาจจะทำให้ ต้องดัดแปลงตรงนั้นไปผมก็พอเข้าใจและรับได้นะฮะ เพียงแต่ว่า ถ้าคุณไปเปลี่ยนนิสัยตัวละครนะครับ เปลี่ยนอาวุธ ที่ถือนะครับ หรือว่า เปลี่ยนโครงเรื่องอะไรหมดเลยเหมือน Sweet Home เนี่ย ผมคิดว่า น่าจะไม่รอดแน่ๆนะครับ กระแสก็ค่อนข้าง แรงอยู่นะ ถ้าไปดู หลายๆคนเนี่ย ใน Discord ที่ผมคุยกันนี่ก็รู้สึกว่าบ่นยับเลยนะ สำหรับเรื่องที่จีซูถือ sniper นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ที่ผมเอามาพูดคุยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ไว้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้ามีอะไรอยากจะ พูดถึงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ สวัสดีครับ